ຄລິບໃໝ່ເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີປ້າລຸງນັ້ນລະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມື້ນີ້ນ້ອງນິວລ້າງຖ້ວຍເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຄາເຮັດວຽກເນາະ ນ້ອງນິວລ້າງຖ້ວຍເປັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ລະ ຕອນຍັງນ້ອຍເຈົ້າກໍຍັງລ້າງ ລ້າງຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍໆ ຕອນຍັງນ້ອຍກໍລ້າງຫຼິ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຫຍ່ມາກໍລ້າງອັນດີແລ້ວ ບັດນີ້ລ້າງເປັນແລ້ວບັດນີ້. ສະອາດສະອາດເດີ. ໄວໆຕິ. ມື້ນີ້ໃຫ້ນ້ອງນິວລ້າງຖ້ວຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າປົກກະຕິຖ້າບໍ່ຄາວຽກກະລ້າງເອງຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຄາວຽກກະໃຫ້ນ້ອງລ້າງ.
ຊາມໃສ່
ເອົາຊາມໄປໃສ່ ຖອກນ້ຳໃນຊາມຖິ້ມ. ຊິລົງມາຕັດກ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ຕັດກ້າລົງລຳແລ້ວບາດນີ້ ເພາະວ່າກະຫຼົກໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ. ເອື້ອຍເຈົ້າຈະປາພາໄປໃສ?
ຄະນະ.
ບ່ອນໃດ? ບ່ອນໃດອະ ຍັງໄປອີກບໍ່?
ເບື້ອງສຸດໆ ເບື້ອງກາງ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິຕັດກ້າລົງດຳເນາະ ດຳນາມື້ແລກພີ່ນ້ອງ. ຊິເອົາໃບມັນໄວ້ໃຫ້ຄວາຍກິນ. ຫຼົກເລີຍ ລຳເລີຍ ພາຍໃນມື້ດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຟ້າວດຳ ເພາະວ່າໃຫ້ມັນທັນຝົນເນາະ ທັນນ້ຳ.
ข้างนอกมันหุดไป มันเอาบ่ออกข้างนอกมันหำ
น้องนิวล้างถ้วยอีก พอดีบ่เกิดจะตัดสัน หาแนวมาหาบ่โดดเฒ่า บ่หาบกะหิว มื้อนี้นุ่งเสื้อใหม่ซ้ำเนาะ นุ่งเสื้อใหม่ๆ ลงดำนา ล้างแล้วบ่นิว ลงดำนาเนาะพี่น้อง ดำมื้อแรก มื้อแรก
โอ้ย มันแข็งนะ มันจะบ่งาม
ป๊าด เฒ่าเป็นคนปักก่อนหมู่ก่อนกองเนาะพี่เฒ่ามี
มันแข็งนะแก บ่อยากงามปานใด
เจ้าเว้าอีหยังอยู่ว่าตอนจะปักทำอิดหะ
ก็เว้าแต่ว่า
เว้าว่าจั่งใดเฒ่า
ว่าวันศุกร์ คุณสันวันดี เป็นหมากเป็นพวง ดังโพดโพมา เขาว่า
อิหยังวันศุกร์ มื้อสันวันดี เป็นหมากเป็นพวง โอ้ ลังมา ลังมาเนาะ เขาเนาะ เขาเนาะ
ลังมา สันวันดี ลูกหลานเจ้าของแม่เขาเว้าเลย
เออ
แกบ่อยากงามปานใด มันเป็นดินแข็ง
อีกกะตื่นแล้ว อีกกะตื่นแล้ว
แกบ่อยากงาม มันดินแข็ง
แข็งอยู่บ่เฒ่า นาเฮาล่มอยู่บ่
นั่นนี่ล่มงาม เฮ็ดงามบัดนี้
เออ
เขาดำเนินแกที่วะ
แต่ละมึงแกมันสิโดกโดกจะตามบ่เป็น
ตอนนี้เนาะพี่น้อง
ตอนนี้ขี้ดิน
สบายดีคุณจอย
สบายดีพี่น้อง ดำนาตัวเองครั้งแรกในรอบ5 ปี
ในรอบ5 ปีเนาะเอื้อจอยล่มบ่เอื้อจอย
ล่มอยู่ได้
ถ้าจะใส่เกิบโบกมันสิบ่นี่บ่
บ่ง่ายอยู่
ง่ายบ่
คนเป็นเล็บซักเป็นเล็บเขาซัก
ข่อยลุยเลยข่อยบ่ได้ใส่เกิบโบกแล้ว
นี่เด้อเดี๋ยวนั่งคุณยังลุย
ลุยเลยเดี๋ยวเนาะเฒ่าเนาะ
เล็บซักได้ข่อยมันเป็นเล็บซัก
ลุยเลยบัดตลาดมันสูงไปซื้อเอาเกลือโปก
ข่อยซื้อมาแล้วเฒ่าข่อยบ่ทันได้ใส่
ก็สิซื้ออีก
เออ
เกลือโปกแข็งๆแล้วขอปลาหาน้ำมันอยู่หมดค่อยได้ อันนี้เกลือมีฉันได้ว่าจริงเนาะ
เกิบสำหรับกันปีง
จริง
เกิบกันปีงเนาะพี่น้อง
ดำนาม่วนหน้าปี
ปีแรกเนาะเฒ่า
แม่
ม่วนดำนาได้พี่น้อง
ม่วน
ขึ้นไปหาเอาน้องเอาน้องนิ้วเอ้ย
นิ้วขึ้นบ้านน้อง
เดี๋ยวมันอยากไปเจอเดี๋ยวไปกลางให้สิม่วน
ไปกลางลมบ่เฒ่า
ไปกลางให้ลำม่วน
ลำลมเนาะ
อยากไปเจอเดี๋ยวเขา
จอนย้ำไปทางนี้ลำขังเลย ตัวลำสะ กลุ่มมัดกะเลยเนาะพี่น้องบ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวมื้อนี้เพราะว่ามันบ่แหละ ลำแบบสบายสบาย
บ่ได้กระนุ่งแล้วข่อย
มันคือแก่นเนาะ
นิ้วเอ้ย ขึ้นไปหาอยู่นอกลูกไป
จะลำห่างได้ในตอนนั้น หน้าฮ้อนมองหน้าของลำที่
เยอะ ดำนาตัวเอง
เยอะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดำนาตัวเองมาเป็นหลายปีเลยเนาะเอ้ยจ้ะ ลำที่ๆ ในเด้อเอ้ยจ้ะ หน้าเฮามัน
นี่เด้อ
แก่นบ่ได้บ่คือหน้าตุ่ม
ไปยุ่งนอกไปลูกไป ข่อยสิทบพาหยากนี่ละ ข่อยใส่
กระบอกเนาะ
ไปดิ เอาลง
น้องอ้นก็พอดอยู่กลางนี่พู้น น้องอ้นก็พอดอยู่พู้น
คือบ่ให้อีแม่ คือบ่ให้อีแม่เอา
ปานอยู่หั่นบ่
นิ้วเด้เบิ่งมัน
นี่แหละมันพอดอยู่เสือมันอยู่
ลงมา คือบ่ลงมาถ่ายคลิป ลงมาถ่ายคลิป
ถ่ายก่อนได้ไหม
ความดินมันท่านเสียตัว
มาไม่เลยจ้ะ
เอาหำกระปูนิว เอาพ่อ ยี่แซ่
ยังไปยัง
กระปูลูกเอา ปูหน้าปีห้าของคนเซ่
เออเห็นกับปูแก้ไปในเด้อเขา
ปูหน้าปีห้าคนเซ่ แต่ไม่ได้มาห้องมีของกินห้าต้องคนกับปูกิน กับร้านนิว
ที่น่าจะกะลำม่วนเนาะกะ
กะแก่
คนมาตื่นอีกหน่อย ให้คนมาตื่นอีกจักชั่วโมงนึงนี่ก็ดีใจแด้
ไปจ้าเอาคู่ไปให้ลุงแกนนะ เดี๋ยวสิไทย
ซ้อนจากไป
สบายดีเด้อพี่น้อง
หรือว่าบนคาตักก็ได้แล้วก็มาตัก
จานมันตกนะ <laughs> มันบ่แน่น ตกให้หน้า
หน้าดินทรายเนาะพี่น้อง
คนส่ง
ทรายปนตมเนาะ แข่งกันเลยเจอก็ ถือเจออยู่บ่เด้
ไปดอกข่อยสู้จะบ่ได้ดอก
เดี๋ยวจ้อยให้แล้วสิสู่ข่อยเวลาเอ๊ะ
ได้ดอกปวดขาก่อน
ใส่กระโบกแห้งโคกหยากก็ปีใหม่สิบ่ใส่เนาะพี่น้อง
บ่เคยจักเทื่อเนาะ
บ่เคยจ้างเนาะมีแต่ดำเองเนาะ เคยบ่มาคือข่อยคือจำบ่ได้
ตัวนั้นมันดมนะ
เจ้าเข้ามาซอย
บ่เคยจ้างดำนาจ้าเสือเนาะพี่น้องมีแต่
เพื่อนเฮาคนหลาย
เพื่อนหาคนนายมีแต่คนมาซอยสมัยแต่ก่อน มาซอยกันไล่แล้ว
หลายคนอยู่แล้ว
ระดับอันนั้นอายคำสี
ไอ้คำสีดำไว้บ่
โอ้อายคำสีแห่งดำไว้
แม่นบ่
ซ้ำกันกับเจ้า แล้วดำทีละสองหนาไว้กว่าเจ้าอีก
ว้าข่อยดำแข่งกันก็ได้คือจังว่าบ่ไหว
ไว้ใดเวลาเราแบบลงมาใหม่ๆเรากำลังหืดจ้ะ เราดำทีละสองหนาจูบจบจอบไป ถ้าเราแผ่วก็ธรรมดา แต่ว่าเจ้าดำสม่ำเสมอไปเลยเสมอต้นเสมอปลาย มันก็ไว้ไปเลย
มือบ่ ข่อยลำหน้าน่ะหน้าบ่เที่ยงจังได๋ก็สึกออกสึกออกแล้ว ตั้งไว้ได้บ่ ตั้งกล้องไว้ได้
ตั้งได้อยู่
ตั้งไว้
ขอปรับเด่นธรรมดาเดี๋ยวนี้
เล่นไว้ก็ได้
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເປື້ອນເປັນເປື້ອນເຕັມ.
ຈົນສາໃສ່ເນາະ ຝົນຕົກຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນກະຕົກບໍ່ໄດ້ແຮງປານໃດ ມັນກະບໍ່ໄດ້ມີນ້ຳຫຼາຍປານໃດ.
ຝົນຕົກຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຕົກບໍ່ແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂ້ອຍຫັ້ນຈັບກ້າ ມັນຈັບບໍ່ຢາກລຽນກັນຫັ້ນນະ ບໍ່ຢາກຈຸບໆໆໄປເດີ້ ຂ້ອຍຢາກຈັບແບບນັ້ນ.
ຈັບກ້າບໍ່ເປັນວ່າ.
ດຳນາໃໝ່ເຈັບແອວເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້.
ເຈັບແອວເນາະເຖົ້າເນາະ.
ເຈັບແອວ ດຳນາໃໝ່ ມັນບໍ່ທັນໄດ້ນັ່ງ ສົງສານໝູ່ຂອງໃໝ່ ເຈັບ.
ມື້ແລງນີ້ປວດແອວເປັນປວດແອວເລີຍ.
ທາງໃນເຖົ້າວະ. ດຳຊ້າດີກວ່າ ດຳໄວໆ.
ໜ້າກໍຈ່ອຍງາມເລີຍ.
ຕີໂລດ.
ນ້ອງທາງນັ້ນຂອງ
ລາວໃຫ້ສາໃສ່ແຕ່ບ່ອນມັນນ້ຳໜ້ອຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ສາໃສ່ເບິດໄຮ່. ບ່ອນນີ້ມັນອັນນີ້ນະ ມັນແກ່ເຂົ້າ.
ນັ້ນຄືໃສ່ກ້າອັນນີ້
ຫຼາຍບໍ່?
ໜ້າໜ້ອຍແທ້ ໜ້ານ້ອຍແທ້.
ມັນມາອັນນີ້ ມັນມາສຸດຢູ່ນີ້.
ດຳອອກກວ້າງ.
ແຕ່ກີ້ຂ້ອຍກໍດຳ ດຳເກ້ຍມັດຫັ້ນແຫຼະ ບັດນີ້
ເປັນແລ້ວບໍ່?
ເລີ່ມຢາກ ບໍ່ຢາກແກະ ເພາະວ່າມັນຍາກຫັ້ນນະ ຖືໃສ່ມື. ບໍ່ທັນອຸ້ມເປັນດອກ ແຕ່ວ່າກຳລັງແອບຢາກອຸ້ມເອົານະ ມັນງ່າຍ.
ກະໄດ້ສະເພາະແບບເຂົາແລ້ວເຈົ້າ.
ແບບເຈົ້າບໍ່? ກ້າຫຼາຍບໍ່ເຈົ້າ?
ໃສ່ກ້ານິດໜ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ.
ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາໃກ້ຊິ 12 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ ເມື່ອຍແຮງເນາະ ຮູ້ສຶກເມື່ອຍເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນາກະດຳໄດ້ປະມານສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແລ້ວໄຮ່ຊ້ຳ. ດຽວມື້ແລງກະຈັ່ງຊິໄດ້ລົງດຳຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮູ້ສຶກເມື່ອຍ ມື້ນີ້ແມ່ນ້ອງອັນກໍມາເນາະ ແມ່ນ້ອງອັນກັບພໍ່ນ້ອງອັນກໍມາ. ຜູ້ຈອຍ ເອື້ອຍຈອຍຂຶ້ນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນໄປຜູກຄວາຍ ໄປຂ້ຽນຄວາຍ. ຊິໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວ ນາກະແກ່ນເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ນາປີໃໝ່ ບໍ່ໄດ້ດົມປານໃດໄດ໋. ຈັ່ງໃດເຖົ້າ ເມື່ອຍບໍ່? ໂອ້ ເມື່ອຍກໍວ່າເມື່ອຍແລ້ວນະເຖົ້າເອີຍ.
ມ່ວນເດີ ດຳນາຕອນທ່ຽງ
12 ໂມງແລ້ວ ໄປຂຶ້ນ ຂຶ້ນເຖົ້າ.
ເບິດມືກ່ອນ
ບໍ່ໄດ້ມືຂຶ້ນເນາະ. ມ່ວນບໍ່ເຖົ້າ?
ມ່ວນ ກຳລັງມ່ວນ.
ໂອ້ ເຖົ້າວ່າກຳລັງມ່ວນ ຂ້ອຍບໍ່ໄຫວແລ້ວເຖົ້າເອີຍ ຂຶ້ນແຫຼະ ຊິຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງອັນມານຳຫຼັງເນາະ ໄປ ເອື້ອຍປອກຂຶ້ນ. ເມື່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວໄປເບິ່ງແມ່ນ້ອງອັນດຳນາກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດນາຈັກປີລະ?
ໂອ້ 20 ກວ່າປີແຫຼະ ຫາກັນຊິໄດ້ມາດຳພີ່ນ້ອງ.
20 ກວ່າປີເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປກຸງເທບເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດນາ.
ແມ່ນ.
ໃຄແຕ່ວ່າເຈົ້າກໍຍັງດຳແດ່ ດຳເປັນເສີຍ. ເດ້ ໜ້ານາແມ່ນ້ອງອັນເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເຮັດນາ 20 ກວ່າປີໄປໄທ ກະໂອເຄແລ້ວສ່ຳນີ້ ໜ້ານາສ່ຳນີ້. ຊິໄດ້ຂຶ້ນໄປກິນເຂົ້າກ່ອນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍແຮງ.
ດຽວຟື້ນຟູຄວາມຈຳຈັກມື້ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຜ່ານໄປ
ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງກໍໄດ້ແລ້ວນະ.
ບໍ່ ຜ່ານໄປຊົ່ວໂມງສອງຊົ່ວໂມງນີ້ແມ່ນຄ່ອງ.
ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງກໍໄດ້ແລ້ວ ຟື້ນຟູຄວາມຈຳ.
ຟື້ນຟູຄວາມຈຳນັ້ນ. ໂອ້ຍ ຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນແລ້ວ ບໍ່ໄຫວ. ໄປເຖົ້າຂຶ້ນ.
ເບິດມືກ່ອນ.
ອີເອີຍ ອີ ອີ ພໍ່ນ້ອງອັນກັບມາ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີກ່ອນລູກ.
ສະບາຍດີກ່ອນ. ດີ ດີເບິ່ງ.
ໃໝ່ ໃໝ່.
ມີຮອຍຍິ້ມເຮີ້ຍ ພໍ່ຕົວເອງວ່າມີຮອຍຍິ້ມເຮີ້ຍ. ໃຫ້ໝໍ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໝໍນິວເອົານ້ອງມື້ເຊົ້ານີ້ ນ້ອງນິວກໍເກັ່ງໄດ໋ ເອົານ້ອງກໍເປັນ. ເອົານ້ອງ ພານ້ອງມຸດກັດນ້ອງ. ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍແຮງເລີຍ ເມື່ອຍແຮງອີ່ຫຼີ. ເປັນຈັ່ງໃດເອື້ອຍຈ້ອຍ ດຳນາຕົວເອງມື້ແລກ?
ເມື່ອຍ
ລອຍເນາະ
ລອຍ
ລອຍແຮງພີ່ນ້ອງ. ຊິໄປຫາເບິ່ງໝາກແຕງມາຕຳກໍຊິມີຢູ່ບໍ່ເດ້.
ໄປເບິ່ງເບິ່ງ
ປີ້ງປາໝຶກຖ້າເຂົາເດີເອື້ອຍຈ້ອຍ. ມືດມືດພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.
ເຂົ້ານີ້ມີຢູ່ນະ ຂອງກິນຄ່ະ.
ແມ່ນ້ອງອັນຢ້ານລາວບໍ່ຂຶ້ນດອກເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານລາວຫຼັບ ລາວວ່າລາວກິນເຂົ້າແລ້ວ. ຈະກິນເຂົ້າເພນນະບໍ່? ໂອ້ ເຈີກັນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງຄລິບໜ້າເດີ. ນ້ອງນິວບາຍບາຍແດ່ ອ້ນບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ອ້ນບາຍບາຍ ບາຍບາຍນະ
ບາຍບາຍດີ ບາຍບາຍ.